ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ เราไม่เจอกันมาสักระยะแล้วนะครับ ในเรื่องของ การขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ท่องเที่ยวนะครับในที่ต่างๆ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ เอ่อ เอส อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่ที่จะมา คุยแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับคนนะครับ ซึ่ง เอส อาร์ นะครับที่มีปัญหาอยู่ก็คือ เรื่องของไฟเครื่องโชว์นะครับ แต่ สถานะของการโชว์ที่มันเกิดขึ้นก็คือจะโชว์แบบ เป็นเป็นโค้ดนะครับ ซึ่ง โค้ดที่จะโชว์ขึ้นมาตอนนี้ก็คือ สี่หก นะครับ สี่หก เป็นเรื่องของ ระบบไฟนะครับ ระบบไฟในที่นี้ก็ จะมีในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อาจจะมีส่วนของแผ่นชาร์จด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมผมซื้อแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนแบตเตอรี่กันดูว่าโค้ดที่โชว์ ขึ้นมาเนี่ย มันจะหายกลับไปเป็นปกติหรือเปล่าอ้อ ก็ลืมบอกไปโค้ดที่โชว์นะครับ โค้ดที่โชว์มันจะเป็นลักษณะแบบ ช้าและก็เร็วนะครับ ซึ่งในที่นี้ของผมที่เกิดขึ้นก็คือช้าสี่นะครับ แล้วก็ เร็วหกนะครับ ซึ่งซึ่งถ้าไปดูจากความหมายของโค้ดนั้นนะครับ สี่หก ก็คือเป็นเรื่องของระบบไฟนะครับ เดี๋ยวเรา จะทำการเปลี่ยนแบตกันดูก่อนนะครับ ว่า error ที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะหายกลับมาเป็นปกติหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป เปลี่ยนแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ ครับ ก็ก่อนอื่นก็เราก็ต้องถอดเบาะออกมาก่อนนะครับ ก็ระวังเรื่องการถอดเบาะไม่ให้มันไปแบบไปขูดกับตัวตะแกรงมัดสัมภาระนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตอนใส่แบตก็อยากให้ทุกคนสำรวจ ซ็อกเก็ตของของขั้วแบตนะครับ ว่าว่ามันหลวม หรือเปล่า ถ้าหลวมนี่แบบถ้าเกิดว่ามันหลวมมันก็จะแบบทำให้มัน spark ได้นะครับ อันนี้อาจจะต้อง เช็คตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ โอเคผมก็ ติดตั้งแบต เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง ไป เปิดสวิตช์กุญแจแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูครับว่าอาการ ขึ้นโค้ดโชว์ ช้าสี่เร็วหก มันจะหายเป็นปกติหรือเปล่านะครับ โอเค นี่ก็เปิดสวิตช์ on แล้วนะครับ อาการก็ไม่มีการโชว์ของไฟเครื่องนะครับ สรุปว่าเคสของผมนี่ก็คือเป็นที่แบตเสื่อมสภาพแล้วก็ไม่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาสตาร์ทรถกันดูครับ ก็การสตาร์ทเครื่องก็เป็นปกติทุกอย่างนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไปกับเพื่อนๆด้วยนะครับ เผื่อรถของท่านใดมีปัญหาเหมือนอย่างผมก็สามารถที่จะลองเช็ค หรือทำตามกันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ